สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนสามารถแอดไลน์หรือโทรมาได้ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะมาจากพี่องค์แรกจะเป็นหลวงปู่สุขไม้แกะอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงปู่สุขไม้แกะอย่างนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขานะคะ จะมีแผ่นทองนะคะ พี่จะมีแผ่นทองตรงหน้าอกท่านนะคะ พี่ขาแล้วก็จะอยู่ตรงละแวกนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ พี่ดูนะคะ พี่เป็นไม้เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่คุณลูกค้าสามารถแขวนหรือว่าจะตั้งบนโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ พี่ขานะคะ แล้วแต่ความศรัทธาจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นไม้ค่ะพี่ขานะคะ จะเป็นไม้แกะรูปเหมือนหลวงปู่สุขจ้ะอันนี้หนูได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ อันนี้หนูได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ ส่วนใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนจ้ะพี่จ๋าเพราะว่า มันอันใหญ่แล้วก็กล้องโทรศัพท์มันก็อันเล็กมันจะเข้ายากนิดนึงจ้ะพี่จ๋านะคะ ด้านหลังจะเป็นรอยจานหลวงปู่สุขแบบนี้จ้ะ ด้านหลังจะเป็นรอยจานหลวงปู่สุขพร้อมแผ่นทองแปะอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าค่ะ อันนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าค่ะนะคะ เป็นแผ่นไม้ เป็นไม้ค่ะพี่แต่หนูไม่ทราบว่าไม้อะไรนะคะ คุณลูกค้าขาแจ้งให้ทราบก่อนนะคะ ว่าไม่ทราบว่าไม้อะไรจ้ะได้มาสภาพเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะหนูได้มาสภาพเดิมๆแบบนี้จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้านะคะ ตามภาพไปนะคะพี่นะคะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทภาพไม่ชัดแอดไลน์เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะแอดไม่ขึ้นโทรหาจ้ะ 0840659180 จ้ะ 1,300 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะ เป็นพระเล็กๆอย่างนี้จ้ะ เป็นพระเล็กๆอันนี้จะเป็นมีดจ้ะ เป็นมีดค่ะพี่ขาไม่ใช่งานะคะ พี่น่าจะเป็นกระดูกค่ะพี่จ๋านะคะ เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าตลับเม็ดอยู่ไหนแล้วไม่รู้นะจ๊ะพี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงตลับเม็ดก่อน วัดให้ดูเลยจ้ะพี่ วัดให้ดูเลยจ้ะ ความยาวประมาณนี้จ้ะคุณลูกค้า13จ้ะ13จ้ะพี่จ๋าอันนี้รวมทั้งปอกนะจ๊ะ รวมทั้งปอกจ้ะพี่จ๋ารวมทั้งปอกจ้ะเนี่ยจ้ะประมาณ13จ้ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ดูความเก่าจ้ะพี่สนิมเขอะเต็มเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ อันนี้ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าจ้ะ1,800 บาทจ้ะ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้านะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมไม่ใช่งานะจ๊ะพี่น่าจะทำมาจากกับกระดูกค่ะพี่แต่ไม่ทราบว่ากระดูกอะไรนะจ๊ะพี่ ส่วนตัวแม่ค้าก็ดูไม่ค่อยเป็นจะอาศัยขายจ้ะพี่จ๋าได้มาสภาพนี้จ้ะ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋า มาจ้ะองค์เล็กๆต่อจ้ะปรับกล้องลงแป๊บนะจ๊ะคุณลูกค้า โอเค จ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะ จะเป็น มีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นด้ามงานะคะพี่เป็นงาทั้งเล่มจ้ะเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมงาทั้งเล่มจ้ะพี่ขอไว้ที่ 1,400 บาทจ้ะ EP นี้ได้มา2เล่มจ้ะพี่นะคะเป็นงาทั้งคู่นะคะพี่อันนี้คือเล่มที่1จ้ะ อันนี้คือเล่มที่1จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ 1,400 บาทจ้ะ สภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะคุณลูกค้า สภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้จากคุณลูกค้าจ๋านะคะเป็นมีดด้ามงาของพ่อเดิมจ้ะพี่มีดสาลิกาหลวงพ่อเดิม 1,400 บาทเล่มที่1จ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นเล่มที่2จ้ะ ขนาดจะเท่ากันจ้ะพี่ขนาดเท่ากันจ้ะพี่จ๋าประมาณนิ้วก้อยจ้ะประมาณนิ้วก้อยนะคะ ขนาดจะเท่ากันจ้ะพี่ขอไว้ที่ 1,400 บาทจ้ะ 1,400 บาทปลายทาง50 บาทพร้อมโอน 1,400 บาทถ้วนจะปิดคู่ก็ได้หรือจะปิดเดี่ยวก็ได้จากคุณลูกค้าจ๋านะคะ เป็นงาเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ ปิดเล่มที่1เล่มที่2คุณลูกค้าสามารถแจ้งมาได้จ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นงานะจ๊ะพี่ 1,400 บาทจ้ะ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะ600 บาทจ้ะเป็นเกลียวๆอย่างนี้นะคะพี่ตามสภาพนะคะไม่ทราบที่จ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ตะกรุดคู่จ้ะ หลวงพ่อกันจ้ะพี่600 บาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันจ้ะแต่ตะกรุดไม่ทราบจ้ะได้มาสภาพนี้จ้ะทั้งชุดเลยจ้ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะพี่ทั้งชุดนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋า600 บาทเหมือนกันจ้ะ เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้าตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะอันนี้จะเป็นสร้อยข้อมือมังคะพี่จะเป็นปิดตา หลวงปู่เอี่ยมจ้ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ สร้อยข้อมือนะคะพี่ค่ะเป็นประคำจ้ะพี่เป็นประคำแบบนี้เลยนะคะพี่นะคะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋า600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ลูกสะกดเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่จ๋ามีรอยจานลงรักทองจ้ะพี่จ๋า500 บาทพอจ้ะ500 บาทจ้ะพี่จ๋า500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าลูกสะกดอะไรหลวงพ่ออะไรนะจ๊ะได้มาสภาพนี้จ้ะ500 บาทจ้ะอันนี้ก็ไม่ทราบจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะ เป็นเชือกถักทรงเหมือนหัวนโมนะจ๊ะพี่นะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะคะพี่ พูดผิดพูดถูกไม่ว่ากันนะคะพี่นะคะ600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อไม่กระสิทธิ์จ้ะพี่จ๋านะคะมีรอยจานจ้ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ปิดตานี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะมีดจ้ะหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะ มีมีดแล้วก็จะมีผ้ายันสีแดงจ้ะ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะมีดหมอชาตรีจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะได้มาพร้อมกรอบพลาสติกอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าแถมห่วงให้ด้วยจ้ะ 1,000 บาทจ้ะคุณลูกค้า 1,000 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้จ้ะ หลวงปู่โต๊ะจ้ะ600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะคุณลูกค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะคุณลูกค้าจ๋า700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้าเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงจ้ะส่วนองค์นี้จ้ะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะ600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้าเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้าส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะ700 บาทจ้ะพี่ เป็นเหรียญกรอบพลาสติกเก่าๆอย่างนี้นะคะคุณลูกค้ามองยากนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงแล้วภาพไม่ชัดคุณลูกค้าสามารถแอดไลน์หรือโทรมาที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะนะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ภาพถ่ายหลวงพ่อทาบจ้ะด้านหลังจะเป็นสีผึ้งสีเขียวจ้ะพี่600 บาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นสีผึ้งสีเขียวด้านหน้าจะเป็นภาพถ่ายพ่อทาบจากคุณลูกค้า600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้า ส่วนอันนี้จ้ะ เป็นหลวงปู่สุขจ้ะพี่จ๋ามองยากนิดนึงนะคะพระอยู่ในกรอบพลาสติกจ้ะพี่จ๋าจะเก่าแบบนี้นะจ๊ะพี่นะคะอันนี้600 บาทพอจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้านะคะ เป็นหลวงปู่สุขจ้ะพี่จ๋านะคะมาในกรอบพลาสติกเก่าๆจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ฉลูดไหมคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาฝังตะกรุดจ้ะไม่ทราบที่จะพี่องค์นี้600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาฝังตะกรุดไม่ทราบที่จ้ะ เหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้า เหรียญปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋า500 บาทเหมือนกันจ้ะพี่เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดคุณลูกค้าสามารถแอดไลน์หรือโทรมาที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะชื่อไลน์ชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะจ๊ะเป็นปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะ เหรียญปู่ไข่จ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะนะคะ ปู่ไข่นี่เป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่ขานะคะเป็นลงยาอย่างนี้นะคะพี่ได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นชินราชจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะนะคะ ชินราชองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อปู่ทองจ้ะพี่จ๋าวัดราชโยธานะคะคุณลูกค้าขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้านะคะเป็นหลวงปู่ทองวัดราชโยธาคุณลูกค้าขา500 บาทจ้ะ เหรียญเจ้าสัวปู่บุญจากคุณลูกค้าอันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นเจ้าสัวปู่บุญนะคะคุณลูกค้า500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระยอดขุนพลกูวัดใหญ่ชัยมงคลจากคุณลูกค้าค่ะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทคุณลูกค้าองค์นี้สวยงามมากเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้า ชินราชปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ องค์นี้จ้ะ500 บาทจ้ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้าอันนี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะไม่ทราบหลวงพ่อนะคะพี่นะคะเป็นห่วงเชื่อมนะคะด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้จากคุณลูกค้าอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ ไม่ทราบว่าที่ไหนจ้ะพี่จ๋า500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันคุณลูกค้า500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่ก้นระฆังจ้ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะนะคะ เป็นรูปหล่อพ่อพรหมก้นระฆังจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะ เต่าไม่รู้ที่จ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะเริ่มจับขอบเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะเริ่มจับขอบเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่600 บาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญหล่อโบราณพ่อไปจ้ะ เหรียญกลมหลวงพ่อกวยจ้ะ ไม่ทราบเนื้ออะไรจ้ะด้านข้างๆจะมีรอยจานอย่างนี้จ้ะ ข้างๆจะมีรอยจานอย่างนี้จ้ะคุณลูกค้านะคะองค์นี้500 บาทจ้ะ องค์นี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ พระกิ่งคลองตะเคียนจ้ะ500 บาทจ้ะพี่ กิ่งคลองตะเคียนจ้ะพี่จ๋ามียันทั้งข้างล่างทั้งด้านข้างด้านหลังจ้ะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพระกิ่งของตะเคียนจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไง คุณลูกค้าสามารถแอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะฝากคุณลูกค้ากดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ